วันนี้วันลอยกระทงค่ะ พาเพื่อนฝรั่งของเรานะคะ มาลอยกระทงค่ะ วันนี้นะคะพลอยทำกระทงไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ไว้เผื่อทุกคนเลยนะคะ พี่ๆคะขออภัยนะคะ วันนี้มันมืดๆหน่อยนะคะ พอดีว่ามันเป็นช่วงกลางคืนถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าวิดีโอนี้นะคะก็นั่นแหละค่ะ พาเพื่อนนะคะ มาเปิดหูเปิดตาค่ะ ให้แกมาเห็นวัฒนธรรมของเรานะคะ เป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ไปวันนี้นะคะเราจะไม่ลอยกระทงในเมืองนะคะ ปกติเนี่ยจะไปลอยในเมืองค่ะ แต่ว่าในเมืองเนี่ยที่จอดรถไม่มีนะคะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยออกมานอกเมืองหน่อยค่ะ วันนี้นะคะมาที่อ่างเก็บน้ำชลประทานบุรีรัมย์ค่ะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านประมาณ 15 นาทีค่ะพี่ๆค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็คนเยอะเกินคาดตอนแรกเนี่ยคิดว่าคนไม่เยอะนะคะ แต่ที่ไหนได้มาถึงโอ้ยพี่ๆค่ะ คนหลายค่ะค่ะ อากาศที่นี่นะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีของมาขายเยอะมากๆเลย แต่ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์อ่ะก็คือไม่มีของมาขายนะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่าคนมานั่งเล่นเดินเล่นวิ่งออกกำลังกายอย่างนี้ปกติอยู่ที่ตรงนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ตรงเขื่อนเก็บน้ำเนาะแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆ ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงเนี้ยก็คือทุกคนเอาเก้าอี้แคมปิ้งเอาเสื่อเอาสาดเนี่ยมานั่งได้เลยค่ะอะตรงเนี้ยพี่ๆเห็นคนเยอะเพราะมันเป็นทางลงไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หลานพลอยเนาะค่ะเนาะน้องค่ะ พี่ๆค่ะ แล้วก็คุณพ่อพลอยก็เอาน้องมาลอยกระทงก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนสามีต่อเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะลอยทุกข์ลอยโศกไปแต่ว่าคนหลายหลายพี่ๆค่ะ อันแออัดกันค่ะอ้าวอันนี้ของเพื่อนสามีค่ะ เอาไปให้เพื่อนสามีไปก่อนเลยค่ะ ไปกับกระทงน้ำเด้อ <laughs> เอาอันสามีพ่อยจับเสือไว้พี่ๆค่ะย่านตกลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะอันนี้ต้องเป็นพ่อยเนาะค่ะเนาะอันน้องก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้จ้านี่ล่ะค่ะพี่ๆค่ะก็วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกาพลอยก็เพิ่งมาโพสต์วันนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้มีเวลาลงวิดีโอค่ะกลับบ้านดึกนะคะกลับบ้านก็ประมาณ 22 นาฬิกากว่าสิอาบน้ำกว่าสิเข้านอนเอ้ยเนี่ยล่ะพี่ๆมัวแต่ไปนั่งนะคะ ก็คือหลังจากที่เราลอยกระทงเสร็จเราก็ไปนั่งชิลซื้อของกินนะคะพี่ๆค่ะนี่จะเป็นบรรยากาศนะคะนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปของกินค่ะ มานั่งอยู่นี่พี่ๆค่ะเสียดายมากลืมเอาเสื่อมาแล้วพลอยเดินดูเนี่ยไม่มีการเช่าเสื่อหรือขายเสื่อเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามานั่งค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรตรงนี้คือคนนั่งในสนามหญ้าเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของกินค่ะเยอะแยะเลย อันพ่อสั่งมาตอนแรกเนี่ยมันหลายนะคะ อันนี้ก็ซื้อมารวมๆกันนะคะ คนนั้นซื้ออันนี้มาคนนี้ซื้ออันนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆค่ะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีแฮงพี่ๆอันนี้คิดถึงช่วงเขาดาวเลยนะคะนี่เพื่อนสามีอันเพื่อนสิ แซ่บหลายค่ะพี่ๆค่ะ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำนำเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เลือกอันใดที่บ่เผ็ด เฮาก็ให้เพิ่นจ้า นี่ล่ะค่ะพี่ๆค่ะ เหตุผลที่พาเพื่อนสามีมาให้แกได้มาเปิดหูเปิดตา เพราะว่าแกอยู่รีสอร์ทเนี่ย แกก็เหงาหงอยพี่ๆ ลาวบ่ได้ไปใดเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวไปนั่นไปนี่เลย เฮาก็เลยพาเพิ่นมาเที่ยวมาหยังจั่งซี้แหมค่ะพี่ๆค่ะ บรรยากาศในบริเวณชลประทานก็สิเป็นประมาณนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่วงข้างล่างนะคะ พี่ๆค่ะ ของขายของกินหลายหลายพี่ๆค่ะ คนก็หลาย รถก็หลายนะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าในเมืองนะคะ ในเมืองนี่คนน่าจะแออัดเยอะมากๆนะคะ คือพลอยอะรู้สึกว่าตรงเนี้ยน่ามา เพราะมันมีสเปซให้เรานั่งนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเด็กๆด้วยนะคะ ไม่งอแงเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิมีระบายซงระบายสี แล้วก็พวกบ้านบอลอีหยังจั่งซี้แหมค่ะ นี่คนหลายคักพี่ๆ อันนี้ถือว่ามันก็แอบดึกอยู่แล้วนะคะพี่ๆ ประมาณ 3 ทุ่มแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังมีคนอยู่หลายนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสมาไสเลย มื้อนี้เฮ็ดกระทงพี่ๆค่ะ เฮ็ดกระทงให้พวกน้า พวกพี่ พวกลุง พวกป้า บัดนี้ก็เลยได้แต่อยู่แต่บ้าน ก็บ่ได้ถ่ายคอนเทนต์ให้พี่ๆเห็นเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ลูกค้าเช็คเอาท์ออกแล้วเด้อค่ะพี่ๆค่ะ พลอยก็สิได้มีเวลามาถ่ายให้พี่ๆอยู่จ้ะ ในคอนทงคอนเทนต์เนาะจ้ะ อันนี้นะให้เห็นภาพรวมเนาะค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ กว้างขวางค่ะ มันมีหม่องนั่ง พลอยน่ะเห็นส่วนใหญ่คนเขาเอาเก้าอี้แคมปิ้งมาค่ะพี่ๆ แต่ว่าพลอยบ่ได้เอาเก้าอี้แคมปิ้งมาเนาะ อยู่บ้านมีอยู่ แต่ว่าไม่ได้เอามา เสียดายมากๆเลย เพราะว่ามัวแต่วุ่นวายกันนะคะพี่ๆค่ะ ยกกระทงขึ้นรถแล้วก็ลืม บัดนี้ ลืมกับไปเอาเก้าอี้สีขาวๆนี่ก็ไปเอาเก้าอี้ของเจ้าหน้าที่มาพี่ๆ <laughs> ขอเขายืมเขาหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อุ้ย บรรยากาศรถซีเมนต์แตนเนี่ย คิดว่าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะพี่ๆ เพราะว่าอากาศมันก็สีหนาวๆอยู่จักหน่อยเนาะจ้ะ นี่ล่ะ พลอยมาอัปเดตกันพี่ๆค่ะ คิดฮอดกันบ่เนาะ มื้อหนึ่งปกติน่ะ ปกติ 1 วันพลอยจะอัปเดตนะประมาณ 2-3 คลิป แต่ว่าช่วงเนี้ยบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ ก็อัปเดตประมาณหนึ่งคลิป สองคลิปไปประมาณนั้นเนาะจ้ะ บ่มีเวลาเลยพี่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขากลับนะคะ ไปขากลับเด้อ ให้พี่ๆเบิ่งเด้อค่ะ รถมันหลายส่ำใด แต่ว่าดีแน่ว่าที่มันกว้างขวาง สเปซมันเยอะนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยชลประทานบุรีรัมย์นะคะพี่ๆค่ะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ คนหลายคักพี่ๆค่ะ เอ้า นี่ล่ะ ย่างไปค่ะ เดี๋ยวสิให้เห็นบรรยากาศ อันนี้คุณเจถ่ายเด้อนี่พี่ๆค่ะ ไป ให้ย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ขากลับนะคะ เดินมาก็เจอพวกพี่พวกน้าตัวเองค่ะ นี่ค่ะ อันเพิ่นจอดรถไว้พู้น อันนี้พลอย อันคุณพ่อรถมาจอดไว้ใกล้ๆ นะคะ พี่ๆ ค่ะ นี่แหละ เอ้า ย่างไปค่ะ พี่ๆ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศในบริเวณที่เราจะกลับบ้านนะคะ ทางจะกลับบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ คนหลายหลายพี่ๆ ค่ะ ดีนะ พลอยบ่ไปในเมืองเนาะค่ะเนาะ พลอยมานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวปีหน้านะคะพลอยคิดว่าพลอยจะมาทำกระทงขาย เพราะว่าพลอยเห็นแล้วนะคะ จุดที่มันเป็นที่อยากขายน่ะอยู่ตรงไหน ปีหน้าเจอกันเลยค่ะ ตัดภาพมาตอนเช้านะคะ วันที่ 6 พฤศจิกาค่ะ เอ้ย ตื่นเช้ามา นี่แหละค่ะพี่ๆ คะ เอาบรรยากาศบ้านมาให้เบิ่ง เมื่อวานเนี่ยลูกค้าเช็คเอาท์วันที่ 5 พฤศจิกา อันนี้ 6 พฤศจิกาเราก็ได้เข้าบ้านนะคะ มาอยู่ในบ้านตัวเองแล้วค่ะพี่ๆ คะ บรรยากาศในบ้านก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ มาอัปเดตกันพี่ๆ เอ้ยเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็จะทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิม แต่จริงๆ เราทำไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดความสะอาดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ๆ คะ นี่จะเป็นบริเวณหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาเปิดเบิ่งหลังบ้าน เป็นจั่งใดเนาะ บรรยากาศดีบ่ เลิศบ่นะคะ อ้าว เดี๋ยวไปเบิ่งในบ้านกันว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ มาอัปเดตกันเด้พี่ๆ คะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ พอแต่ได้คลายเหงา พอแต่ได้มาทักทายกัน พอแต่ได้มีคลิปลง มันบ่มีคอนเทนต์ มันมีหยังก็ลงแบบนี้ล่ะ อันคอนเทนต์ของพลอยมันก็บ่ได้หวือหวาดอกจ้ะพี่ๆ จ้า แต่ว่าพลอยก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะ เท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ คอนเทนต์ของพลอยก็มันก็เป็นชีวิตประจำวันแบบนี้แหละค่ะ บ่ได้มีอิหยังที่มันแบบว่า เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์เรียบง่าย คอนเทนต์ไลฟ์สไตล์เนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ พอแต่ได้คลายเหงา พอแต่ได้มีอะไรมาทักทายพี่ๆ กันเนาะจ้ะเนาะ กะหนึ่งมื้อกับพลอยก็สิเป็นประมาณนี้ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ พี่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่มาอัปเดตกันนะคะ พี่ๆ ค่ะ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่ๆ ค่ะ ที่ยังติดตามน้องอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอ้า ลากันไปก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าจ้า บ๊ายบาย